ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัพจากคลิปที่แล้วนะครับผม อัพจากแรมแปดเป็นแรมสิบสอง ก็คือ เราจะถอดไอแรมสี่ตัวที่บัสหนึ่งสามสาม สามออกนะครับผม แล้วก็ใส่เป็น ตัวนี้เลยนะครับผม อ่า Corsair Vanguard นะครับผม ตัวนี้ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ <laughs> ซื้อมือสองมานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น spec ตามนี้เลยครับ แรม แปดจิก ตัวเดียวแปดจิก เดี๋ยวจะใส่แทนสี่จิกนะครับ บวกกับแปดจิกตัวเก่าที่เป็นบัตรพันหกอยู่แล้ว นี่ก็เป็นจะเป็นพันหกกับพันหกแล้วนะครับผม ก็มาลองดูกันว่ามันจะแรงกว่าแรมแปดไหมนะครับผม เดี๋ยวไปใส่กันเลย โอเคนะครับ ก่อนจะใส่อย่าลืมถอดปลั๊กนะครับผม เพราะบางทีเราใส่ไว้แล้วช็อตก็อาจจะทำให้ ตัวฮาร์ดแวร์มันเสียหายได้นะครับ เราก็ถอด ตัว แรมสี่ออกเลย ตัวนี้ผมผมก็ยืมน้องมานะครับ เดี๋ยวเอาไปคืน โอเค นี่นะครับแรมสี่ ใส่ไป เป็นบัสหนึ่งสามสามสาม นี่ผมยืมน้องมาแค่ลองนะครับผม จากที่ไปแล้วมันก็ไม่ได้เร็วขึ้น เลยนะครับ ถ้าเราใส่แค่แรมสี่ เป็นแปดนะครับ คราวนี้เราก็ใส่เป็นตัวนี้เลย นี่แรมแปดบวกกับสี่อันเดิม ที่เป็นยี่ห้อเจลอยู่แล้วนะครับ มันก็จะวิ่งได้ดีกว่าเดิมนะครับผม จะล็อกเองอัตโนมัติเลยนะครับ โอ้เป็นไง โคตรเท่อะ โอ้เป็นไงตัวมันเริ่มนะฮะ ก็เดี๋ยวลองเปิดคอมกันเลยนะครับ เปิดคอม อ๋อลืมเปิดคอมลืมเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กก่อนนะครับผม เปิดคอม นี่ก็เปิดใหม่แล้วนะครับ แต่ฮาร์ดดิสก์ผมมีปัญหาจริงๆ ขึ้นทุกครั้งเลย มันก็บูตช้าจริงๆนะครับ ผมใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะลงเป็นว่า ใช้ตัว ssd นะครับ Solid State Drive นะครับผมในการ boot Windows นะครับ ก็ไปติดตามต่อได้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำมาลงนะครับ ว่ามันจะเร็วกว่า ฮาร์ดดิสก์ไหม แน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับผม อ่ามาแล้วแรมแปดเรา มันก็ขึ้นไวกว่าเดิมนะครับ
내 마음 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나
โอเค เดี๋ยวไปลองทดสอบเปิด พวก YouTube Facebook อะไรนะครับ ว่ามันจะไวขึ้นไหมครับ มันก็ยังช้าอยู่นะครับ มาแล้ว
เอออยู่ข้างใน
Facebook เปิดซ้อนเลย ไวไหมอ่า
ก็เดี๋ยวลองเข้าเว็บดูนะครับผม อ่า เห็นไหมมันก็จะเร็วขึ้นพอสมควรเลยนะครับ จากแรมแปดนะครับผม อันนี้คือพอเราคลิกมันจะตอบสนองเลยนะครับผม แต่ก็ยังไม่เร็วเท่าที่ควรนะครับ ก็ยังมีช้าๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันต่อนะครับ
นี่ยังไม่โหลดนะครับ มาละ นี่เราเปลี่ยนเป็นอ่าพออะไรนะ เดี๋ยวลองดูเข้า Photoshop เมื่อกี้นะครับ แต่พอเป็นแรมสิบสองมันก็มีไม่มีไอ้ not response นะครับผม โอเคมาแล้วนะครับ ปกติผมก็ใช้เล่นแรมแปดผมก็เล่นฟีฟ่าอะไรเงี้ยมันเล่นได้เลยนะครับ ปกติดีนะครับไม่มีสะดุดไม่อะไรนะครับ อันนี้แรมสิบสองก็เล่นสบายอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป มันจะค้าง ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ มันก็เร็วได้พอตัวนะครับผมส่วนเรื่องเกมผมไม่ได้ลองให้ดูนะครับเพราะว่า เกมมันก็ต้องใช้พวกการ์ดจอเป็นตัวไอ้นี่ด้วยนะครับ เป็นตัวประมวลผลด้วย ไอ้ถ้าเราเพิ่มแรมอย่างเดียวบางทีก็วัดตรงเกมมันก็ไม่ได้ผลนะครับผม ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ